ตนนั่นแล จะนำพาตนได้ ถ้าเรา ไม่นำตัวเองแล้วใครจะนำ ตั้งจิตตั้งใจฝึกฝน ให้ตัวเองได้เห็นความจริง ที่ปรากฏขึ้น ในดวงตา เห็นธรรมแสดง ในแต่ละวันละเดือนละคืน ถ้าเราเป็นคนไม่เห็นความจริงแล้ว เราก็เหมือนถูกคน หลอกลวงเราตลอดเวลา ใครจะหลอกลวงเราได้ ก็ตัวเรานี่แหละหลอกลวงตัวเราเอง หลอกให้เราหลงอยู่ในความไม่จริง ความเที่ยงไม่ได้มีจริงๆนะ ความไม่เที่ยงนั่นแล มีของจริง สิ่งที่เรายังหลงยึดติดอยู่นั้น มันเป็นความหลง หลงในความไม่จริง การที่เราเห็นความไม่จริง นั่นแหละทำให้เราติดอยู่ในภพชาติของตน ต่อให้เราทุกคน หมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่อย่างนี้ ก็ไม่สามารถที่จะจบตัวเองได้ เพราะ เราไม่สามารถเห็นความจริงปรากฏได้ เราเห็นแต่สิ่งสมมุติ ที่มันมีอยู่ ทั้งหมด แม้กระทั่งตัวเราก็ตาม มันเป็นสิ่งชั่วคราวที่เรามาอาศัยอยู่ในโลกนี้ และเพื่อเรียนรู้ ให้เราได้หลุดพ้น จากมันจริงๆ แต่เราก็ไม่เคยเห็นมัน เราหลงมันอยู่ทุกวันทุกคืน ตราบใดที่ตาของเรามองไม่เห็นความจริงแล้ว เราก็ต้องพลาด กับการเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ร่ำไป สัตว์ทั้งหลายจึงตกอยู่ในวัฏฏะวังวนสงสาร ไม่สามารถที่จะ หลุดพ้นหลุดลอดออกมาจากบ่วงของมารได้ มันหลอกเราทุกวันทุกคืน ชะตาหรือดวงของเรานี่ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรหรอก มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานี่แหละ ที่จะเป็นคนจัดการตัวเองได้ ถ้าวันนี้เราไม่จัดการชีวิตของเรา เราก็จะถูกคนอื่นจัดการเช่นกัน นับวันเวลาย่อมลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ เราจะเหลือเวลาแห่งชีวิตไม่ได้มากมายอะไร เราจะมัวหลงอยู่ไปทำไม ในเมื่อเวลาของเรามันบีบตัวมันเองแล้ว เราจะทำให้เราเห็นความจริงอย่างไร สิ่งที่มันเกิดขึ้นในทุกวินาทีนั้น มันก็แสดงธรรมทุกเวลา แต่ใครจะเห็นเล่าว่ามันแสดงธรรม การเกิดแก่เจ็บตายก็ปรากฏให้เราเห็นทุกวัน แต่เราก็ไม่ใส่ใจว่ามันไม่สำคัญ วันที่เราเจอกับตัวเองนั่น ความแก่ ความเจ็บ ความตายมาถึงเราเมื่อไหร่ เราก็จะดิ้นรนขวนขวาย เพราะเราไม่อยากแก่ ไม่อยากเจ็บ และไม่อยากตาย เมื่อเรายังไม่เข้าใจมัน เราก็ดิ้นรนหาทางอยู่ร่ำไป เป็นอยู่อย่างนี้ ทำไมไม่เข้าใจความจริงสักที ให้เราได้เห็นมันว่ามันไม่มีอะไรจริงๆ เรากลับไปยึดในเรา กลับไปยึดในทุกสิ่งว่าเป็นเรา เราไม่มี เราจะมีที่ไหน สิ่งที่เราเห็นนั่นก็มารมันหลอกเราอยู่ ว่าเป็นเราเป็นเรา เราก็ยังไม่เข้าใจว่าไม่มีไม่มี มันก็โต้แย้งอยู่อย่างนี้ร่ำไป ผู้ใดที่เห็นแล้ว ย่อมสามารถหลุดออกมาได้ แต่ผู้ยังไม่เห็นเล่า ก็ยังต้องทุกข์ต่อไป แก้ไขอะไรไม่ได้ นั่นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องรู้ตัว เห็นตัวเองตามความเป็นจริง ไม่มีอะไรจะปกปิดไปได้ อย่าหลอกตัวเองให้อยู่กับความหลง อย่าหลอกตัวเองว่ามีเรา มีเรา เราไม่มีในเรา ไม่มีอะไรเลย มีแต่สักว่าธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ ที่มารวมกัน จึงมีรูปกายขึ้นมา มีแค่จิตมาอาศัยกายอยู่ แค่นั้น แต่จิตก็หลงว่าเป็นเราเป็นเรา นั่นเราจะเห็นมันเมื่อใด เราก็สามารถจบความเวียนว่ายตายเกิดของเราได้แล้ว อย่าให้ความชั่วมันมาคุมใจเรา อย่าให้ความมืดบอดมาปรากฏที่ใจเรา เห็นชัด เห็นแจ้ง เห็นจริงทุกประการแล้ว ย่อมเบิกบานรู้ทันตื่นรู้ในธรรม ธรรมที่มันแสดงคือธรรมชาติ ที่มันเกิดขึ้นอยู่กับตัวเรา แต่เราไม่เคยเห็นมัน เรามองข้ามมัน ทุกวันเวลา มันก็ย่อมเปลี่ยนแปลงไปเช่นนั้นแล มนุษย์ที่เกิดมาแล้วจะเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยาก ยากยิ่งกว่าดินที่ปลายเล็บของเรา ดินในพื้นมหาสมุทรหรือปัตตภีนั่น มีมากกว่าดินที่ปลายเล็บ คนจะได้เกิดมาจึงยากเหลือเกิน แต่มนุษย์ที่เกิดมาแล้วประมาทในความเป็นมีของตน ไม่รู้จักคุณจักค่าในการเป็นมนุษย์ ใช้ชีวิตไปวันวันหนึ่ง ไม่รู้จักใช้เวลาให้มีค่า ให้เกิดประโยชน์แก่ตัวตนของเรา เราจะต้องรู้แจ้ง รู้จริงในความจริงนี้ เจตนาของเรานั้นบริสุทธิ์หรือยัง หรือเจตนาของเรามีแต่ผลประโยชน์ ข้างในใจของเรานั้นบริสุทธิ์พอหรือยัง กับการมีชีวิตอยู่และการใช้ชีวิตที่เหลือ เราจะสร้างประโยชน์อะไรในขณะที่เรามีชีวิตอยู่นี้ เวลาของเรานับถอยหลังลงไปทุกวันทุกวัน ประโยชน์ที่เราจะสร้างไว้ก่อนที่จะละโลกนี้ไป เราได้มีเจตนาสละบ้างหรือเปล่า ไม่ใช่หวังแต่สิ่งที่จะเป็น จะมีจะเอา ให้ใจของเรานี่เป็นผู้ให้ผู้เสียสละอย่างแท้จริง ตามวิญญาณของเรา วิญญาณที่มันเวียนว่ายตายเกิด หรือเรียกว่าจิต จิตใจของเรานี่ ย่อมพัฒนาได้ ไม่ว่าเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับใจของเราว่ายอมรับมันหรือยัง เหตุการณ์ทุกอย่างในชีวิตของเรา เกิดจากเราทั้งนั้นที่สร้างมันเอง ไม่มีใครมาทำร้ายเรา ไม่มีใครมาหลอกเราหรอก แต่เราต่างหากที่หลอกตัวเองอยู่เสมอ จึงทำให้เรา ไม่สามารถเห็นความจริงได้ แต่นี้ต่อไป จงใช้ชีวิตให้มีประโยชน์ มีคุณค่าในตัวเอง ให้เห็นจิตในจิต ธรรมในธรรม เวทนาในเวทนาให้ได้ เราย่อมเห็นกายในกายตนให้ได้ แล้วเราจะเห็นธรรมจริงๆ สิ่งใดก็ตาม ที่เราตั้งใจดีแล้ว สิ่งนั้นก็ขอให้สำเร็จ ให้สมบูรณ์ ทรัพย์นั้นเป็นของคู่กัน ถ้าใจของเราดีแล้ว ทรัพย์ก็ย่อมปรากฏขึ้น ณ ที่ในทุกหนทุกแห่ง ไม่มีใครกำหนดชะตาให้ใครได้ ไม่มีใครแก้กรรมให้ใครได้ มีแต่เรานี่แหละแก้พฤติกรรมของเราได้ ให้เราฝึกฝนทั้งกายทั้งใจ จะได้หมด จะได้หลุดพ้นด้วยใจตนนั่นแหละ